มาดูหุ้นเด่นของเราก็คือตัว SAPPE นะครับ
ค่ะ ก็ปรับ SAPPE ขึ้นค่ะ วันนี้เราปรับตัวกำไรแล้วก็ราคาเป้าหมายขึ้นนะคะ แต่ปรับขึ้นมาเป็น สี่สิบสาม บาทแล้วค่ะ จากเดิมเนี่ยเคยให้ไว้ สามสิบแปด บาทนะคะ ที่ปรับขึ้นเนี่ยคือภาพระยะสั้น แล้วก็ระยะยาวดูดีค่ะ ขอแตะที่ระยะยาวก่อน คือทางผู้บริหารเนี่ยได้เปิดเผยในแง่ของเป้าหมาย จริงๆพูดไว้ในรายการของเราเลยค่ะ ตัว Finansia Exclusive Talk ที่นิกเพิ่งเชิญมาสัมภาษณ์นะคะ ก็มีการปรับเป้ารายได้ คือปกติแล้วเนี่ย SAPPE จะเป็นคน conservative มากค่ะ จะให้เป้าเป็นปีต่อปีนะคะ แล้วก็มองอย่างเก่ง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้หุ้นเขาไม่ได้มีสีสันหรือว่าตื่นเต้นมากในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา แล้วก็จะเป็นเรียกว่าเป็นหุ้นแถวสองของเครื่องดื่มค่ะ เพราะว่า พี อี เนี่ยจะเทรดต่ำกว่าเพื่อนตลอดเลย แต่จะได้คำถามตลอดว่าทำไมต้องเทรดต่ำกว่าเพื่อน พี อี เฉลี่ยเขา สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองค่ะ และในขณะที่กลุ่มเนี่ยขึ้นไป ยี่สิบสาม เท่า ยี่สิบห้า เท่า ถ้าเป็น Energy Drink นี่ สามสิบ กว่าเท่าเลยนะคะ อาจจะด้วยความเรียบง่ายความ conservative ของเขา ก็เลยทำให้ที่ผ่านมาไม่ได้มีสีสันมากนัก แต่ณปัจจุบันค่ะ เขาเริ่มเปิดเผยถึงเป้าหมายระยะยาวมากขึ้นนะคะ มองว่าอีก ห้า ปีข้างหน้า ถึงปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย จะมีรายได้แตะระดับหมื่นล้าน ต้องบอกว่าเอก คือจะบอกว่า aggressive ขึ้นเยอะมาก จากปัจจุบันเนี่ยรายได้ปีละประมาณ สามถึงสี่พัน ล้านค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วง ห้า ปีนี้จะโตเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วสิ่งที่จะโตเยอะๆเนี่ยจะเป็นรายได้ส่งออกค่ะ
ครับ
วันนี้สัดส่วนรายได้ส่งออกเนี่ยตกประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมนะคะ จะเป็นคนหนึ่งเลยที่ได้ benefit จากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าอยู่ในช่วงนี้ เป็นเครื่องดื่มที่มีสัดส่วนรายได้ส่งออกมากที่สุดนะคะ แล้วก็ที่จะโตก็โตจากตลาดส่งออกเนี่ยแหละค่ะ ด้วยความที่ SAPPE เป็นคนเรียบร้อยแล้วก็ค่อนข้าง conservative ที่ผ่านมาเขาลงทุนมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ ทั้งเกาหลี ทั้งยุโรป ทั้งอินเดียไปลงทุนมาแล้วสิบกว่าปี แต่อาจจะไม่ได้ออกมาบอกกับคุณผู้ชมหรือบอก Public นะคะว่าทำอะไรอยู่บ้าง ก็ค่อยๆเข้าไปทำ เข้าไปในลักษณะ trading ก่อน เรียนรู้ตลาด เรียนรู้ผู้บริโภค แล้วก็ไปศึกษาว่าผู้บริโภคเนี่ยชอบรสชาติแบบไหน จริงๆ Product เขาไม่ได้หลากหลายมากนะคะ วันนี้ที่ไปส่งออกจะมีสอง Product หลัก คือโมกุโมกุ ที่เป็นน้ำผลไม้ เอ่อ แล้วก็ใส่วุ้นมะพร้าว ถ้า perception ของคนไทยหรือของเราอ่ะจะรู้สึกว่าหวาน
ครับ
แต่พอแต่ไปคุยกับเขาเนี่ยเขาบอกเมืองนอกขายดีมาก ก็ยังแอบแปลกใจทำไมเมืองนอกเขาถึงจะทานหวาน
อืม
คือถ้าไปอินเดียไปเอเชียเนี่ยโอเคคือหวานอยู่แล้วค่ะ
ครับ
อินโดฟิลิปปินส์เนี่ยหวาน
อืม ค่ะ
แต่ขายดียุโรปค่ะ ไปขายดียุโรป สิงคโปร์ สหรัฐ แค่ได้ประเทศเขาไม่ได้หวาน เขาบอกว่าต้องปรับรสชาติ คือเป็นแบรนด์โมกุโมกุของ SAPPE เนี่ยแหละค่ะ แต่ปรับรสชาติให้เข้ากับคนในแต่ละประเทศนั้นๆ เพราะฉะนั้นถ้าไปยุโรปหรือไปสิงคโปร์เนี่ยแทบจะค่อนข้างจะไปทางจืดเลยนะคะ แล้วก็
อืม
อืม
เป็นที่ถูกใจกับในแง่ของ consumer แล้วก็ใส่วุ้นมะพร้าวเข้าไปด้วย คนก็จะรู้สึกมีความเป็น healthier product มากขึ้นนะคะ ก็ลงทุนทำแบบนี้มาสิบปีค่ะ
ครับ
พอเริ่มเห็นตลาดเริ่มโตอะไรได้มากขึ้น ก็ค่อยเข้าไปใช้จ่ายทางการตลาดมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะไปกับ distributor ที่แข็งแกร่งค่ะ ที่ผ่านมาแต่เห็นเกาหลีใต้เนี่ยโตมาแล้ว แล้วก็จะมียุโรปก็โตได้ดี แล้วก็ล่าสุดจะเป็นอินเดียค่ะ อินเดียเนี่ยก็เลยมีความตื่นเต้นมากขึ้น เพราะว่าประชากรเขาเยอะนะคะ และเขาไม่ได้เพิ่งเริ่มไปค่ะ เขาไปมาแล้ว สิบ ปี ตลาดอินเดียเนี่ยต้องบอกว่าทุกวันนี้ยังเป็น traditional มาก ตลาดเครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดคือชาร้อน ประเทศเขาร้อนแต่เขาจะกินชาร้อนกันนะคะ แล้วก็เป็นตามแบบสตรีทฟู้ดเลยขายกันข้างทาง
อืม
แต่ด้วยความเนี้ยแต่ด้วยความที่ตลาดนี้ใหญ่มากค่ะ เพราะฉะนั้นในอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย ทางในอินเดียเองมี research ออกมาว่าค่าตลาดเนี้ยโตประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตลาดที่เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น คือเปลี่ยนแปลงตามประชากรที่จะเป็นแบบคนวัยหนุ่มสาวคนอะไรมากขึ้นค่ะ ที่ผ่านมาจะมีตลาดน้ำอัดลมนะคะ แต่ว่าช่วงนี้คนอินเดียเริ่มหันมาใส่ใจในสุขภาพมากขึ้น ก็จะไปที่ตลาดน้ำผลไม้ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ อันนี้เป็นตลาดของ SAPPE ค่ะ ตลาดนี้เริ่มเติบโตได้ดีขึ้น ห้า ปีที่ผ่านมาโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และอีก ห้า ปีข้างหน้ามองกันโตเฉลี่ยประมาณ สิบถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ SAPPE เพิ่งเข้าไป ถ้าเป็นยุโรปหรือเป็นเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะเป็นตลาดที่ใหญ่อยู่แล้ว
ครับ
และ SAPPE ก็เข้าไปเป็น player รายใหม่ แต่ถ้าเป็นอินเดียเนี่ยเป็นรายใหม่กันทั้งหมดเลยค่ะ เข้าไปแล้วก็โตไปพร้อมกับตลาดของอินเดียเลยนะคะ เพราะนั้นอันนี้แต่มองว่าจะมี
อืม
potential มาก ก็เลยคาดการณ์ว่าอ๋อแล้วก็เห็นรายได้ในช่วงสองไตรมาสที่ผ่านมาของอินเดียค่ะ โตเยอะมาก แล้วก็ปีนี้ผู้บริหารตั้งเป้าจะโตเป็นตัวเลขสามหลัก ก็เลยมองว่าอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยตัวเลขอินเดียน่าจะโตประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะเริ่มมี contribute กับรายได้มากขึ้น
ครับผม
อันนี้คือระยะยาวดูดีแล้วค่ะ ระยะสั้นเองค่ะ คิว สอง รายได้ยังโตได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ที่ไปอัปเดตมาเนี่ย แต่ว่าเขาน่าจะยังทำกำไร new high ได้ต่อนะคะ คิว หนึ่ง เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านค่ะ คิว สอง คาดไว้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านนะคะ โต Q on Q เนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ year on year โต ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาแค่ สอง ไตรมาสเนี่ยรวมกันก็ สามร้อยสิบเจ็ด ล้านแล้วค่ะ จะโตประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ปัจจุบันเนี่ยทำกำไรไว้เนี่ย เออ คือ คือก่อนหน้าทำไว้แค่ ห้าร้อยสิบสอง ล้าน เพราะฉะนั้นเหลืออีก สอง ไตรมาสตกแค่ เก้าสิบ ล้าน ตัวเลขนี้เอาไม่อยู่ค่ะ ก็เลยต้องมีการปรับเป้าขึ้นนะคะ เพราะว่า คิว สาม เองก็จะเป็น peak season ด้วย น่าจะดีต่อจาก คิว สอง อีกค่ะ ก็เลยแต่ก็เลยปรับเป้าปีนี้ขึ้นนะคะ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านค่ะ โต สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สาม ปีข้างหน้าเนี่ยจะโตเฉลี่ย เอ่อ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะเห็นอีก สอง ปีข้างหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เราจะเห็นเขาขยายกำลังการผลิตครั้งใหญ่ค่ะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยกำลังการผลิตเดิมเนี่ยใช้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แล้วก็ถ้ารองรับรายได้ไปจนถึงแตะหมื่นล้านเนี่ย จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ จะเต็มนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นจะต้องขยายกำลังการผลิต กำลังดูอยู่ว่าอาจจะขยายต่างประเทศ หรืออาจจะขยายของในประเทศเดิมนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเรายังไม่ต้องมองปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้ค่ะ เอา สอง ปีเนี้ยที่ ยูเลท จะ ramp up ขึ้นไปเยอะๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ย เขาจะได้ benefit จากเรื่องของ ตัว economy of ตัว economy of scale เนี่ยแทบจะเรียกว่าสูงสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นบวกต่อในแง่ของ
อืม
margin เพราะนั้น สอง ปีนี้แต่ว่าเขาน่าจะดีมากอะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอปรับเป้าขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าดูดีกว่ากลุ่มค่ะ กลุ่มเครื่องดื่มเนี่ยตัวเลขของ Consensus นะคะ คาดว่า สาม ปีนี้จะโตเฉลี่ยประมาณ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เลยทำตัวกราฟมาให้ดูค่ะ กราฟซ้ายมือเนี่ยจะเป็นการเติบโตของกำไรเทียบกับ พี อี SAPPE เนี่ยในช่วง สาม ปีข้างหน้าจะโตเฉลี่ยสูสีกับคาราบาวเลยนะคะ แต่ถ้าดู พี อี เนี่ยจะต่ำกว่าเยอะค่ะ วันนี้ SAPPE เทรดอยู่
อืม
สิบเก้า เท่าสำหรับ พี อี ปี สองพันยี่สิบสอง กลุ่มเนี่ยอยู่ที่
ครับ
ยี่สิบสาม เท่า แต่ว่าถึงเวลาที่ SAPPE จะต้องขยับตัว valuation ขึ้นมาเทรดเท่ากับกลุ่มค่ะ จากที่ผ่านมาจะต่ำกว่ากลุ่มมาโดยตลอดนะคะ เพราะด้วย growth ที่ดีฐานะทางการเงินแข็งแรงมาก วันนี้ ดี อี ศูนย์จุดสี่ เท่าค่ะ แทบไม่มีหนี้ที่มีดอกเบี้ยจ่ายเลยนะคะ แล้วก็ตัวในแง่ของ R ตัวตัวในแง่ของ อาร์ โอ อี กับตัว dividend yield เดี๋ยวขอดูอีกกราฟอันนี้ ตัว อาร์ โอ อี เนี่ย SAPPE อาจจะต่ำกว่ากลุ่มหน่อย กลุ่มเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม กลุ่มประมาณสัก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ SAPPE อยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าดู dividend yield เนี่ย SAPPE เนี่ยคาดว่าปีนี้น่าจะให้ dividend yield ประมาณสัก สี่จุดสอง ค่ะ กลุ่มอยู่ประมาณสัก สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าดีกว่ากลุ่มนะคะ แต่ด้วย growth ที่ดูแล้วน่าน่าประทับใจมากกว่า ก็เลยรู้สึกว่าเขาน่าจะควรขยับมาเทรดที่พรีเมียมได้แล้ว คืออย่างน้อยเอามาเท่ากับกลุ่มก็ได้สัก ยี่สิบสาม เท่านะคะ ก็ราคาเป้าหมายใหม่ที่ให้ไว้ก็คือ สี่สิบสาม บาท แล้วก็ยังชอบมากสำหรับในแง่ระยะสั้น แล้วก็ระยะตัวระยะยาวสักปี สอง ปีเนี้ย แต่ว่าจะเป็นหุ้นเครื่องดื่มที่น่าสนใจค่ะ
ครับผมก็วันนี้เราเลือกเป็น หุ้นเด่นเลยนะประจำวันที่สี่กรกฎาคมราคาเป้าหมายล่าสุดนะครับปรับขึ้นเป็นสี่สิบสามบาทแล้วก็เป็นหุ้น top pick ในช่วงครึ่งหลังของเราด้วย